Self values เราสามารถวิเคราะห์นะครับถึงค่านิยมส่วนตัวของเรา ว่าค่านิยมแบบใดบ้างนะครับที่เป็นค่านิยมที่เรายึดถือยึดมั่นเอาไว้เป็นหลักในใจของเรานะครับ วิธีการที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็ลองดูซิว่าเรามีบุคคลต้นแบบนะครับเป็นใครบ้างนะครับ ซึ่งบุคคลต้นแบบเหล่านั้นอาจจะมีคุณสมบัตินะครับที่โดดเด่น และเราสามารถยึดเอาคุณสมบัติเหล่านั้นเป็นเยี่ยงอย่างได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติเรามีบุคคลต้นแบบเป็นบารักโอบามา เราอาจจะมีค่านิยมส่วนตัวคือชอบความเป็นผู้นำ เราสามารถยกเอาค่านิยมเหล่านี้นะครับ ขึ้นมาเป็นเนื้อหาสาระในการตอบคำถามเกี่ยวกับตัวตนของเราได้ในห้องสัมภาษณ์ Targets in life เป้าหมายในชีวิตนะครับ เรายังสามารถแนะนำตัวผ่านเป้าหมายในชีวิตที่เราคาดหวังว่าเราจะทำในอนาคตอันใกล้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายในเชิงของการเรียนต่อ เป้าหมายในเชิงของการทำงาน หรือเป้าหมายในเชิงของการพัฒนาตนเองนะครับ สิ่งนี้จะเป็นตัวนำเสนอให้กับผู้สัมภาษณ์เห็นว่าเรามีการวางแผนชีวิตว่าในอนาคตเราต้องการทำอย่างไรนะครับ Achievements or aspiration Achievement นะครับก็คือความสำเร็จนะครับ aspiration ความทะเยอทะยานความสนใจนะครับ ซึ่งตรงนี้หมายรวมถึงกิจกรรมยามว่างที่เราทำนะครับ อาจจะเป็นกีฬานะครับ หรือเป็นงานอดิเรกอะไรก็ได้ สิ่งเหล่านี้สามารถเป็นข้อมูลที่จะทำให้เราโดดเด่นเหนือกว่าผู้สมัครท่านอื่นได้เช่นกัน Relationship with others ความสัมพันธ์กับผู้อื่น สิ่งตรงนี้นะครับเป็นคุณสมบัติที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับในการที่เราจะโน้มน้าวให้ผู้สัมภาษณ์เห็นถึงความมีมนุษยสัมพันธ์ของเรานะครับกับบุคคลรอบข้างนะครับรวมไปถึงกิจกรรมต่างๆนะครับที่เราทำนะครับเพื่อประโยชน์ทางสังคมนะครับเพราะผู้สัมภาษณ์จะเห็นถึงความเป็นทีมสปิริตของเรานะครับความสามารถในการที่จะสื่อสารติดต่อ และมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นนะครับ